เพื่อนรักของสาวใบเฟิร์นอย่างนนท์อินทนนท์ได้ทำเซอร์ไพรส์ติดต่อนักร้องสาวเบอร์ต้นจ๊ะนงผณีมหาดไทยมาร้องเพลงในวันเกิดของสาวใบเฟิร์นด้วยบอกเลยค่ะว่างานนี้ทำให้เห็นว่าทุกคนรักสาวใบเฟิร์นมากเป็นงานวันเกิดที่ทั้งสนุกมันมีความสุข เรียกว่าน้ำตาอาบหน้าใบเฟิร์นพิมพ์ชนกปล่อยโฮในวันเกิดรู้ความจริงเรื่องนี้โตขึ้นอีกปีแล้วค่ะสำหรับนางเอกดังใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์ซึ่งวันนี้ 30 กันยายน 2567 เป็นวันเกิดของเธออายุครบ 32 ปีแล้วเธอก็ได้พาคุณพ่อคุณแม่ไปทำบุญวันเกิดด้วยกันอย่างอบอุ่นและกลางคืนเพื่อนๆก็แกล้งหลอกสาวใบเฟิร์นว่ามีงานอีเวนต์และเพื่อนทุกคนก็มารวมตัวอยู่ที่นี่ซึ่งเป็นแฟนการของเพื่อนๆทำเซอร์ไพรส์จัดวันเกิดให้นั่นเองค่ะทำเอาสาวใบเฟิร์นซึ้งน้ำตาไหลพรากเลยทีเดียวนอกจากนี้เพื่อนรักของสาวใบเฟิร์นอย่างนนท์อินทนนท์เขาได้ทำเซอร์ไพรส์ติดต่อนักร้องสาวเบอร์ต้นอย่างคุณจ๊ะนงผณีมหาดไทยมาร่วมร้องเพลงในวันเกิดของสาวใบเฟิร์นด้วยบอกเลยค่ะว่างานนี้ทำให้เห็นว่าทุกคนรักสาวใบมากแค่ไหนเป็นงานวันเกิดที่ทั้งสนุกมันมีความสุขฮาตลกและซึ้งครบรสมากๆเลยค่ะ